พ่อผมเป็นต่อมลูกหมากโตครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมพาพ่อไปตรวจสุขภาพประจำปีพบว่าคุณพ่อมีภาวะโรคต่อมลูกหมากโตพ่อมีอาการปวดฉี่บ่อยแต่พ่อบอกว่าพอไปฉี่ก็เหมือนออกไม่หมดกระปิดกระปอยทุกครั้งไม่พุ่งเลยรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำตลอดเวลามีครั้งหนึ่งนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันตรงนั้นหาปั๊มยากครั้งนั้นนะฮะพ่อผมฉี่เล็ดแบบอั้นไม่ได้เลยครับและพ่อผมกินยารักษาต่อมลูกหมากโตอยู่กินยาตามที่หมอจัดแต่ผมไม่รู้ว่าแกต้องกินไปอีกนานแค่ไหนและคุณพ่อนะครับก็มีโรคอื่นอีกด้วยผมก็เลยกลัวว่าการกินยาเยอะเดี๋ยวพ่อจะเป็นโรคไตเพิ่มมีใครเป็นต่อมลูกหมากโตมั่งครับเห็นหมอบอกว่าผู้ชายเนี่ยมีโอกาสเป็นทุกคนเมื่ออายุที่มากขึ้นผมเลยอยากถามว่าแล้วจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างตอนนี้พ่อผมใช้ชีวิตประจำวันลวนไปหมดเลยครับเห็นแกสภาพนั้นผมก็สงสารครับที่เขาถามว่าจะต้องกินยารักษาต่อมลูกหมากโตเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับต้องบอกว่าใช่ครับต้องกินยารักษาต่อมลูกหมากโตแบบนี้ไปตลอดชีวิตจนกว่ายาเนี่ยมันคุมอาการต่อมลูกหมากไม่ได้ทีนี้จะต้องไปผ่าตัดพอหลังผ่าตัดก็ต้องกลับมากินยาอยู่แบบนี้และที่สำคัญครับยารักษาต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็มีผลข้างเคียงสูงด้วยผมก็ดูแลคนไข้มามากกว่า4 ปีในเรื่องของภาวะต่อมลูกหมากโตนะครับยกตัวอย่างเช่นพ่อตุ๊กเปียพงผิวอ่อนและก็อาเป็ดนะครับซึ่งทั้งสองท่านก็ต้องรักษาที่โรงพยาบาลกินยามาหลายปีอาการก็ไม่ดีขึ้นผมก็ได้แนะนำวิธีการปฏิบัติตัวเองรวมถึงแนะนำอาหารหรือสารสกัดดีๆให้พ่อตุ๊กรวมถึงอาเป็ดทานด้วยเชื่อไหมครับไม่ถึงเดือนนะครับปัญหาอาการของพ่อตุ๊กและอาเป็ดหายไปหมดเลยนะครับและปัจจุบันทั้งสองท่านก็ไม่ต้องทานยารักษาภาวะต่อมลูกหมากโตอีกแล้วครับสิ่งที่ผมแนะนำคนไข้ผมทุกคนอันที่1ครับไม่อั้นไม่เบ่งฉี่อันที่2จำเป็นต้องดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตรครับอันที่3ลดความเครียดผ่อนคลายมากๆครับอันที่4งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คาเฟอีนและรวมถึงการสูบบุหรี่ด้วยครับอันที่5เราจำเป็นต้องหมั่นออกกำลังกายครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องควบคู่ไปกับการกินสารอาหารที่สามารถลดการบวมอักเสบของต่อมลูกหมากโตได้สารอาหารที่ผมได้พูดถึงตรงนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% และมีงานวิจัยที่บอกถึงผลลัพธ์ว่าสามารถลดการอักเสบการบวมโตของภาวะต่อมลูกหมากโตได้จริงอันที่1ครับเมล็ดแฟกครับอันที่2ครับเมล็ดฟักทองครับอันที่3ครับซิงค์หรือสังกะสีสเปคพิเศษครับอันที่4นะครับก็คือผงกล้วยดิบครับอันที่5ครับมะเขือเทศครับทั้ง5อย่างนี้ผมแนะนำทานเป็นรูปแบบสารสกัดถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมันจะไม่มีสารตกค้างที่มีปัญหาต่อตับและไตตามมานั่นเองครับมีที่เดียวในประเทศไทยนั่นก็คือ P4 by HASHI ครับอาเป็ดและพ่อตุ๊กเปียพงการันตีเห็นผลจริงปลอดภัยจริงนะครับนอกจากอาการต่อมลูกหมากโตดีขึ้นดีขึ้นแล้วยังทำให้สมรรถภาพทางร่างกายสมรรถภาพทางเพศดีขึ้นและพ่อตุ๊กเปียพงทานมาต่อเนื่อง3ปีไม่มีปัญหาต่อตับต่อไตเลยนะครับเพียงแค่นี้ครับเราทาน P4 by HASHI เช้า1เม็ดเย็น1เม็ดต่อเนื่องเลยนะครับก็จะยิ่งทำให้สุขภาพของต่อมลูกหมากดีวันดีคืนครับสำหรับเคสที่กิน P4 by HASHI แล้วดีขึ้นแล้วนะครับแล้วหายแล้วนะฮะผมแนะนำนะครับให้ทานต่อเนื่องอย่างน้อยวันละ1เม็ดครับเพราะต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันยังโตตามอายุนะครับมันมีการอักเสบเรื่อยๆครับดังนั้นนะทานเมนเทนทานป้องกันไว้ต่อเนื่องครับวันละ1เม็ดแบบนี้นะครับก็สามารถป้องกันได้ระยะยาวเลยครับ